สอนร้องเพลงออนไลน์ยังไงให้ได้ผล สวัสดีค่ะ ครูหมิวติวเอง การเรียนร้องเพลงออนไลน์จะกลายเป็นแค่การคุยโทรศัพท์แบบเห็นหน้าทันที ถ้าครูผู้สอนและนักเรียนไม่ได้มีการทำข้อตกลงในการเรียนกันก่อน และกลายเป็นว่าครูจะเหนื่อยมาก เพราะต้องเป็นคนพูดสอนเหมือนการดำเนินรายการอยู่คนเดียว ฉะนั้นเพื่อให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพต้องมีการทำข้อตกลงกันก่อน จากประสบการณ์ในการสอนออนไลน์ครูหมิวได้ list ออกมาเป็น สิบ ข้อดังนี้ ข้อแรก ไม่เลื่อนตารางเรียนไปมา นัดเรียนแล้วต้องเข้าเรียนให้ได้ตามตาราง สอง เรียนต่อเนื่องสม่ำเสมอ เคยเรียนสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็ต้องเรียนสัปดาห์ละหนึ่งครั้งตามปกติเพื่อการเรียนการสอนที่ต่อเนื่อง สาม เตรียมอุปกรณ์ในการเรียนให้พร้อมก่อนเข้าห้องเรียน สี่ standby ก่อนเวลาเข้าเรียนและเช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้พร้อมด้วยการ reset อินเทอร์เน็ตก่อนเข้าเรียน ห้า นักเรียนต้องสร้างนิสัยที่ดี เรื่องของการมีวินัยและการตรงต่อเวลา เพราะว่าการเรียนออนไลน์นั้นไม่เหมือนการเรียนแบบปกติ การเรียนปกติก็จะมีเพื่อนช่วย คอยเรียกกันไป คอยชวนกันเข้าห้องเรียน แต่ว่าการเรียนออนไลน์นั้นนักเรียนจะต้องมีวินัย คือต้องมานั่งที่หน้าจอพร้อมเรียนให้ได้ด้วยตนเอง หก ถ้านักเรียนมีปัญหาอะไรหรือคำถามอะไรให้แจ้งครูไว้ล่วงหน้า เพื่อที่ครูจะได้หาข้อมูลมาใช้ประกอบการเรียนการสอนในชั่วโมงได้ เจ็ด นักเรียนและครูไม่ควรชวนคุยเรื่องอื่นนอกเหนือจากวิชาที่เรียน เพราะเวลาที่เรียนออนไลน์ หนึ่งชั่วโมงจะผ่านไปเร็วมาก แปด ถ้าครูสั่งการบ้านนักเรียนต้องทำและส่งให้ได้ตามกำหนด เก้า ถ้าครูพูดหรือสอนนักเรียนต้องหยุดและฟังที่ครูพูดไม่พูดแทรก สิบ ข้อสุดท้ายนี้สำคัญมาก ทุกชั่วโมงครูจะต้องตั้งเป้าหมายเลยว่าวันนี้นักเรียนจะได้ความรู้อะไรจากฉัน อันนี้เป็นคีย์หลักในการเรียนการสอนเลย ใน สิบ ข้อนี้นะคะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกวิชาในการเรียนออนไลน์ได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูหมิวกาญจนาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ